ีฝากไข่ทองพี่น้องเอ้ยบวบพี่น้องเอ้ยบวบยาวกับมีพี่น้องเอ้ยบวบสั้นกับมีพี่น้องเอ้ยผัวบวกลายพี่น้องเอ้ยกะบ้านในเมืองน้ำพี่น้องเอ้ยกเจ้ามาคอสแกงลหมอกลงกไหมน้องพี่น้องเนาะปันบ้านปันเมืองกินน้ำพี่น้องเอ้ยปันผี่ปันน้องกินน้ำเนาะบวบหลายพี่น้องเอ้ยพี่เจ้ามาขอคู่มือพี่น้องเอ้ยข้อผู้ซื้อพี่น้องเอ้ยขอ้อขายซื้อกขายพี่น้องเอ้ย จะกินข่อยข่อยกินน้ำเจ้าพี่น้องเลยสุดคนสุดได้กินน้ำกันเนาะบาดเมืองก็ได้หกันดีกว่าสร้างกันหกันแพงกันเกิดมาเป็นมนุษย์ข้างเดียวพี่น้องเลยกินน้ำกันมียังก็ได้จะได้ข่อยข่อยได้น้ำเจ้าพี่น้องเลยสร้างบุญไว้ได้หลายน่อพี่น้องเนาะทำบุญอำบวให้มาหนึ่งกับบุญได้พี่น้องเลยสองมากับบุญได้ ให้กันทานกันเนาะพี่น้องเนาะโดยคำว่าลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะเขอประทับใจเด้อสิ่งที่มาชมคลิปค่ะคลิปนี้ให้สุขกายสุขใจสุขกายสบายใจความเจ็บจะได้ความค่ายจะมีคือเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศกันอยู่ดีมีแห้งมาชมคลิปค่ะคลิปนี้ก็ให้ร่ำรวยเงี้ยปังๆเด้อเอฟซีบดขู่บุบขู่บอลตัวโลกแหละพี่น้องเออเอฟซีที่หักแพงคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเออเขาคำว่า สบายดีสบายดีพี่น้องเลยขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ค่อยเด้อผมมีกำลังใจให้คลิปต่อไปไปแล้วพี่น้องบ้ายบายแกงเลยพี่น้องเลยไม่ไม่เลยพี่น้องเลยนี่ออข่าวพี่น้องเลยผมจนขึงหม้อพี่น้องเลยแกงเส็นบดแล้วก็มักบวบอ่อนพี่น้องเลยแล้วก็พักสังเกตพี่น้องเลยเซ็ตโหลดเด้อพี่น้องเด้อตามพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างๆของที่ก็ยินดีมีแห่งชาวกินน้ำกันเด้อ แกองไม้ต้นเที่ยงพี่น้องเอ้ยสิเสพโหลดป้าทัพว่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาบวกมังน้อยใส่ขวอยู่พี่น้องเอ้ยเซพต้องกันรลบพี่น้องเอ้ยนี่ผิดรอพร้อมพี่น้องเอ้ยเซพต้งการลบพี่น้องเอ้ยกำลังตักพี่น้องเอ้ยป๊ดต้นเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อกำลังตักแกตลังไม้ก็ได้ลึกหึงเหมาะพี่น้องเลยเสพต้องการลบพี่น้องเอ้ยอทัพว่าทั้งพักทั้งมีประตูก็ได้ ทางผักหน่อผักหวานผักบักหักไม้พี่น้องเอ้ยยอดมันเสียบลอดพี่น้องเอ้ยมาเลยพี่น้องเด้อข้าวเทียงกันพี่น้องเอ้ยเสียบลอดพี่น้องมั้งว่าลายห่างพี่น้องเอ้ยเกล้าไม้กันเสียบลอดมักมีสีส้มเต็มโตพี่น้องเอ้ยมันข้ามันขักพี่น้องเอ้ยพู้ต่อเสบเลยพี่น้องเอ้ยขักกันลอดพี่น้องเอ้ย ต้งกินพี่น้องมงาพี่น้องมาทุกคนพี่น้องทางทงผังลาวผังไทยต่างประเทศก er ็ขออยู่ที่ไม่แห้งขับกินน้ำกันเด้อทั่วโลกเลยพี่น้องเลยขับกินน้ำกันเอฟซีที่หักแพงขับกินน้ำกันเด้อสิบเซ็ปรถพี่น้องเลยเกลี้ยม่ตอนเที่ยงว้าทุกขักเลยพี่น้องเลยฝักมีสีซ้มเต็มโตกเลยพี่น้องเลยนี่พวกก็พูนเลยพี่น้องเลยพี่น้องมาว่ายยายห่างเข้าต้มกันเลยตอนเที่ยงพี่น้องสิบเซ็ปกันเด้อ ลังกินอีลูกกุ้อยู่พี่น้องเลยกปุนยุบน้ำใน่พี่น้องเลยของโปรดข่อยพี่น้องเลยขระปุแซ่บกันพี่น้องมั้ยลังกินพี่น้องเลยอ่าจะผักเมื่อสีซ้อมพี่น้องเลยคุยขึ้นขัดรถพี่น้องเลย ใช่เนี่ยนกฮูกย้อนนกหวานแอฟนอกเนาะักไม้นกสิงห์

ขาเงาอกเงาคือง่อยเงี้ยไหน,น,นามาล้วคือบุเลี่ยงเขาเอาบุเลียงเงเขา ต้งตังหรออืมอืมอครับต้งตังไปแล้วพี่น้องเขาผสมคลิปคอยคลิปนี่สุขการสุขใจเด้อสุขการสบายใจความเจ็บจะได้ความขาย,ยันมีพอพี่น้องร่ำรวยปเปืนอหนาเด้อตลอดปีเลยตลอดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ค่อยเด้อพอมีกำลังใจให้คลิปต่ตอไปคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขอคำว่าสบายดีสบายดี